สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์วันที่ สามสิบ เดือนเก้าปีหกแปดนะครับผมสำหรับดาวโจนส์งวดที่แล้ว เจ็ด เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองเก้า แล้วก็ เก้าเจ็ด เก้าบนเก้าล่างเลย ไม่เข้านะทุกคนนะผมให้สี่กับห้านะไม่มีเลยเนี่ยเน้นสี่เก้ากับห้าเก้า สี่เก้ากับห้าเก้าออกมาเจ็ดเก้าสองเก้า ไม่เข้าเลยทุกคนขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับดาวโจนส์งวดที่แล้ว มาลุ้นกันต่อแล้วกันเนาะหุ้นดาวโจนส์นะครับวันนี้ผมให้แปดนะผมคิดว่าแปดเนี่ยแหละแปดกับเก้าเนี่ย เจ็ดแปดเก้านะเอาเจ็ดออกแล้วกันนะเอาแปดกับเก้ามาเป็นตัวเด่น ก็จะมีแปดสามแปดห้า แปดหก เก้าสามเก้าห้าแล้วก็เก้าหกนะครับกัน กันนะแปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดสองนะครับผมนะเก้าสองก็ออกไปแล้ว คงไม่มาตัวเดิมนะเก้าสองเก้าเจ็ดเนี่ย อ่ะแปดสี่แล้วกัน เลขตัวเดิมกับเลขเบิ้ลนะผม ไม่อยากจับเลย อ่ะผมคิดว่าแปดนะก็จะมีแปดสาม แปดห้าแปดหก แปดสามแปดห้าแปดหกแล้วก็เก้าสามนะครับผม เจ็ดแปดเก้าเอาเก้ากับแปดนะเจ็ดนี่ผมไม่ได้เอามานะทุกคนนะ คงไม่มาเจ็ดนะ สำหรับดาวโจนส์นะครับเลขสองตัวก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเลขสามตัวนะครับนะ เรียบร้อยเนาะต่อไปเป็นสามตัว แปดสามห้า แปดสามหก แปดสามสอง แปดห้าหก แปดห้าสอง แล้วก็แปดหกสองนะครับ อ่ะก็มีเท่านี้ครับผมสำหรับดาวโจนส์วันนี้ วันนี้วันที่ สามสิบ นะก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ